สบายดีเนาะวันนี้ พบปัญหา เกี่ยวกับรถไฟเบรกค้างเนาะ ถ้าค้างจังซี่นี่ รับประกันของแบตเตอรี่จะเบิดเนาะ จอดปะไว้จะติดบ่ได้เนาะ ทีนี้เรามากวดเบิ่งเนาะมันเกิดปัญหาเกิดจากหยัง เดี๋ยวก่อนอื่นมันมาเช็คเบิ่งอ่าสวิตช์เบรกก่อนเนาะ ว่ามันเฮ็ดเวียกปกติบ่หรือว่าเกิดจากสาเหตุใดเนาะ ตอนนี้เรา กวดเบิ่งอยู่ทางกล้อง พวงมาลัยเนาะเบิ่งว่า สวิตช์เบรกมันน่ะเฮ็ดเวียกปกติบ่เนาะ สวิตช์เบรกก็อยู่ที่อ่ากล้องคอนโซลเนาะกล้องอ่า พวงมาลัยเนาะ อยู่ที่ตำแหน่งทางเหยียบ เบรกเนาะ อ่าตอนนี้เราปลดแล้วเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งอ่านำกันว่า ไฟเบรกสิดับบ่ นี่ตอนนี้เนาะไฟเบรกดับเนาะ แสดงว่าเกิดจากสวิตช์เบรกเนาะสวิตช์เบรกมีปัญหา สวิตช์เบรกปัญหาเดี๋ยวเราจะม้างออกมาเบิ่งเนาะว่ามันเกิดจากหยังเนาะ โอเค โอเค นี่เขาถอดออกมาแล้วเนาะ อ่านี่คืออ่าสวิตช์เบรกเนาะ สวิตช์เบรกเนาะ เดี๋ยวจะมาแก้ตรวจสอบเบิ่งเกิดจากหยังเนาะ สาเหตุนี่น่าจะเกิดจาก อ่า จุดที่ว่าจุดไปกดอ่าหน้าสัมผัสนี่มันเหียนเนาะ กดอ่าจุดไปกดหน้าสัมผัสนี่เหียน อ่าเฮ็ดให้สวิตช์นี่บ่อ้าเนาะ เฮ็ดให้ไฟเบรกหันน่ะหุ่งเลยเนาะ เกิดจากสวิตช์เบรกมีปัญหาเนาะที่ว่าแก้ตัวนี้เหียน แล้วเราสิทำการเปลี่ยนใหม่เนาะ เปลี่ยนใหม่เพราะว่าอะไรตัวนี้ทาง ทางศูนย์เรามีครบเนาะ อะไรตัวนี้ทางศูนย์เรามีครบเดี๋ยวเราสิเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เบิ่งเนาะแล้วมาติดตามนำกันว่า ไฟสิดับบ่ปกติบ่เนาะตัวนี้คืออะไรใหม่เฮาเนาะ อะไรแท้เบิกศูนย์เลยเนาะ เดี๋ยวจะประกอบใส่ โอเค นี่หลังจากเขาเปลี่ยนแล้วเนาะ หลังจากเขาเปลี่ยนสวิตช์เบรกแล้วแล้วเขา เบิ่งเนาะแล้วสิเหยียบว่ามันติดบ่หรือบ่ติดเนาะนี่ครับเบิ่งตัวจริงเนาะ เหยียบเบรกก่อน เหยียบเบรกโอเค เหยียบ ปะเหยียบปะ เหยียบ ปะโอเคเนาะถือว่าจบเนาะ ปัญหาจะเกิดจากสวิตช์เบรกเนาะ